นี่ครับมาหาช่างตุ้ย นะครับ ผู้ โด่งดังเรื่องไม้สนุกบ้านค่ายครับตอนนี้ช่างตุ้ยก็พักผ่อนเนาะ พักผ่อน พักผ่อนไม่ได้ทำไม้เยอะ
จ้า ไม่ไม่ก็มีเวลาก็จะทำคิวต่ออะไรไปเฉยๆนี่แหละ
นะ อ๋อเหรอ
เพราะว่ากลับกลับมาก็เกษียณแล้ว
นี่ไม้ ไม้ช่างตุ้ยนะเอกลักษณ์เนี่ยไอ้ด้ามอ่ะ
ใช่ ใช่
ด้ามมันนะ
ใช่ใช่
เอกลักษณ์เลยนะคลิปอะคลิปอะเนี่ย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 
ครับ
ตูดมันเนี่ย
สู้ยังดีอยู่เลยนี่
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเฮ้ย
ครับ อืม
ของช่างตุ้ยเลยนะเนี่ย
ครับ
เออ ช่างสมนึกนี่ก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกันใช่ไหม
ฮะ
ช่างสมนึกใช่ไหมแกชื่อสมนึกเนาะ
ครับเขาเป็น
เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
เป็นแฟนพี่สาว
ครับผมแกก็เล่าให้ฟังอยู่ โอเคครับ
ก็ถ้ามีอะไร
นานๆได้มาหาช่างตุ้ยก็โอ้ไม่ได้เจอกันสิบกว่าปีนะช่างเนาะ
ครับ
อืมช่างสมนึกแกดัดให้ด้วย ตัดหัวเข้าหัวให้ใหม่ด้วย